อย่างงี้เรื่องของเป้าหมายเรื่องของความฝัน เราก็ต้องวางไว้ในระดับที่เราพิจารณาตัวเองว่า
พอทำได้
พอไหวพอทำได้แต่การที่จะพิจารณาได้ว่าเราพอไหวหรือเราพอทำได้ไหม
จ้ะ
เราต้องรู้จักจิตของเราก็คือย้อนกลับไปว่าเราจะต้องมีธรรมะอยู่ในใจเพื่อที่จะรู้ใจตน
ถูกต้องคุณว่านมันต้องผ่านนิวรณ์แล้วก็ต้องฝืนนิวรณ์ทุกวัน
อ๋อ เพราะไม่งั้นจะไม่รู้จักใจตน
แน่นอนที่สุดมันไม่ทัน
อืม
มันปัญญาญาณมันไม่เกิดไงมันก็เลยอ่านจิตไม่ออกว่าเนี่ยตอนนี้จิตกำลังหลงอยู่กับอะไร
ครับ
เพราะว่าจิตมันมีกิเลสเขาเรียกว่ากิเลส105ตัณหา108ที่ครูบาอาจารย์พูดแบบว่าขยายกว้างๆ
อืม ครับ
กิเลส 1,500ตัณหา108เพราะฉะนั้น ความอยากของเราเนี่ยในแต่ละเวลานาทีเนี่ยตากระทบรูปอุ๊ยสวย
อยากได้ <chuckles>
อ้าว ชอบแล้วใช่ไหมถ้ารู้ทันปุ๊บ มันก็แค่นั้น สวยแค่ไม่กี่วันเดี๋ยวมันก็มีสภาพเสื่อมโทรม
อืม
อ้าว ตัดความ
ความอยากมีอยากได้ไปแล้ว <chuckles>
ตัดได้แต่ถ้าไม่ได้พิจารณาโทษของมันล่ะ
ตัดไม่ได้อยากได้เหลือเกิน <chuckles>
จะต้องเอาให้ได้ ตอนแรกแค่ยินดีพอใจคือกิเลส แต่เมื่อตั้งใจแล้วปักลงไปแล้วจะพยายามคือตายเป็นตัณหา
อืม
พอได้มาสมใจ ยึดมั่นถือมั่น แล้ววันหนึ่งเมื่อมันเปลี่ยนแปลงไป
เกิดทุกข์แล้ว
ใจสลาย
อืม
เนี่ยแค่สิ่งเดียวนะแค่สิ่งเดียวนะแล้วถ้ามันวันชั่วโมงหนึ่งหลายเรื่องล่ะอยากได้หลายอย่างล่ะโอ้ยฝันเยอะ
ครับ โอ้โฮ <chuckles>
<laughs> โกงการ
เออ เยอะแยะไปหมด
<laughs> ที่พูดนี่แม่เคยเป็นมาแล้วทั้งนั้น
<laughs>